รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการขวัญนิลแห่งชีวิตวันนี้ ขอนำคุณผู้ชมมาเยือนยังหัวเมืองใต้อย่างจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้นะคะ จังหวัดที่ได้ชื่อว่ามีความงามทางวัฒนธรรมและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และเมื่อมาถึงที่นี่แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การไปชิมส้มโอผลโตๆรสชาติหวาน ซึ่งเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ส้มโอ ส้มขนาดใหญ่รสชาติหวานสดชื่น หาซื้อได้ในทุกภูมิภาคตลอดปี ขยายพันธุ์ได้ง่าย เนื่องจากออกรากง่ายและตรงตามพันธุ์ เป็นพืชที่ชอบความชื้นในดินสูง หากบำรุงรักษาอย่างดีจะออกดอกได้ตลอดปี ส้มโอ เป็นไม้ผลเศรษฐกิจที่ได้รับความนิยมต่อเนื่องยาวนาน เพราะมีเปลือกหนา จึงทำให้เก็บไว้ได้นานกว่าส้มชนิดอื่น และส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศได้ดี สามารถนำเงินเข้าประเทศได้ปีละหลายสิบล้านบาท ส้มโอ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย และไทย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ลำต้นสีน้ำตาล สูงประมาณ 8 เมตร ใบเป็นใบเดี่ยว รูปร่างมนรี ขอบใบเป็นคลื่นและมีสีเขียวเป็นมัน ออกดอกเป็นดอกเดี่ยวขนาดเล็ก สีขาวอมชมพู และมีกลิ่นหอม ผลส้มโอมีรูปทรงกลมแป้น เปลือกผิวเรียบ สีเขียวอมเหลือง ภายในประกอบด้วยกลีบผลจำนวน 10-15 กลีบ แยกออกจากกันได้ง่าย เนื้อในมีสีส้ม บรรจุอยู่ในถุงน้ำหวานขนาดเล็กจำนวนมาก ที่ผิวเปลือกของส้มโอ มีต่อมน้ำมันหอมระเหยกระจายอยู่ทั่ว ส่วนเนื้อภายในก็อุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อีกทั้งยังมีสรรพคุณทางยา ช่วยละลายเสมหะ แก้ไอ ขับลมในกระเพาะ และยังช่วยให้เจริญอาหารได้อีกด้วย ด้วยรสชาติที่หวานชุ่มคอชื่นใจ และให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปี เปลือกที่หนาสามารถช่วยให้เก็บผลผลิตไว้ได้ยาวนาน และไม่มีปัญหาการชอกช้ำเสียหายเมื่อส่งออกไปยังต่างประเทศ ทำให้ส้มโอเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่สำคัญ และนิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายไปทั่วประเทศ
ค่ะป้าน้อยสวัสดีค่ะป้าน้อย ป้าน้อยทำอะไรอยู่คะ
ฉีดยาอยู่ลูก
อ๋อค่ะ
ฉีดยาฉีดยาส้มหมู
ฉีดยาส้มโอ ต้องฉีดนะบ่อยแค่ไหนคะนี่ฉีดส้มโอค่ะ
ฉีดไม่บ่อยแต่ได้แบบทีถ้าว่ามันมีลูกไก่ได้นอนระบาดนั้นซึ่งก็ต้องฉีด
อ๋อ
เวลาช่วงที่มันระบาดนั้นถ้าไม่เป็นอะไรก็ไม่ต้องฉีด
อ๋อค่ะแล้วนอนพวกนี้มันจะระบาดในช่วงไหนอะคะส่วนมาก
ช่ วงหน้าก้น
อ๋อค่ะหน้าฝน
หน้าก้น ซึ่งฉีด มันมีนอนแหละก็มีไรแดงกันอะไรแดงกันถ้าเป็นว่าก้นตกแดดออกกันตึงมันจะเป็นไร
อ๋อค่ะ
ซึ่งการฉีดป้องกันไว้
อ๋อค่ะ ค่ะแล้ว ในบริเวณนี้ค่ะมีตอนไหนที่เป็นกำลังเกิดโรคอยู่มั่งอะคะ
นี่ค่ะมีใบยิกแบบว่าเกิดจากไรข้าว
อ๋อค่ะป้าน้อยลองพาไปดูหน่อยอะค่ะ
ใบยิกยิกใบกูดกูดกันเนี่ยมันใบยิกกันมันจะเป็นไรนะคะไรข้าว
อ๋อค่ะ ใช่เลยข้าวนี้ทำให้เคใบยิกอย่างเดียวเหรอคะ
ใบยิกถ้าว่าเป็นลูกก็ลูกมันเบียวซึ่งเป็นไรถ้าลูกถ้าเป็นที่ลูกกันลูกจะข้าวอยู่เหมือนลูกหมุดรังกันก็จะข้าวไป
ลูกเดียว อ๋อค่ะ
นั่นเลย
ค่ะนี่ดีดีมันเป็นตอนเล็กนะคะ
ซึ่ง
เกิดจากไรแดงใช่ไหมคะนี่โรคเป็นแบบนี้
ค่ะนี่ไรแดง ลูกกันมัน ถ้าช่วงที่มันระบาดมันเป็นรูเป็นรูเป็นรูเนี่ยมันโจซึ่งทีหลังก็ลูกมันหนาวเปื่อยเล่น
อืมค่ะ
ตีนอนนอนจออย่างนี้มันกัด
อ๋อเนี่ยค่ะ
นั่นน่ะเป็นยางเลยยางยืดออกมาเลย
อ๋อค่ะ นี่ในส่วนนี้ก็เจอโรคไอ้นุ่นโจนี่เยอะไหมอะคะ
ตอนนี้ไม่เยอะแต่ไหนประมาณที่ปอบอยู่ที่ย่ารู้
อ๋อค่ะ นอกจากโรคพวกนี้แล้วตึงมีโรคอะไรเลยมั่งที่ทำให้เกิดผลเสียต่อส่วนของป้าน้อยอะค่ะ
ก็มีลูกรักหนาวปวดหนาวกันนะ
อ๋อโรคโคนหนาวเป็นยังไงอะคะโรคโคนหนาว
เนี่ย นั่นเนี่ยรากหนาวตึงมันจะเปื่อยจะเป็นแผลเป็นยางรอบๆโคนนั้น
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แล้วตึงลูกอะพอเป็นลูกพอลูก ทำถาสัก4 เดือน5 เดือนนั้นลูกมันเรื่องล้น
อืมค่ะจะล้น
ค่ะ
ก็เป็นปัญหาใหญ่ของส่วนนี้เมื่อนะคะปันนี้แล้วเราจะรักษาโรคคนนี้ได้ยังไงอะคะ
ค่ะ
ในช่วงนี้ส้มโอจะอยู่ในช่วงของระยะผลกำลังเจริญเติบโต ซึ่งเกษตรกรควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. ตรวจดูไรแดงและไรสนิมที่ผล หากพบการทำลาย ให้พ่นสารกำจัดไรแดง เช่นกำมะถันผง 2. การพ่นสารกำจัดเชื้อรา ด้วยการฉีดพ่นสารซีเนบหรือแมนโคเซปเพื่อป้องกันโรคกิ่งแห้งและแอนแทรคโนส และที่สำคัญในหน้าฝนต้องระวังโรคแคงเกอร์ การป้องกันทำได้โดยการตัดกิ่งออกไป แล้วเผาทำลายให้หมด 3. มีข้อแนะนำสำหรับพันธุ์ทองดี เกษตรกรอย่าให้น้ำมากจนเกินไป เพราะจะทำให้มีการแตกใบใหม่ ซึ่งจะทำให้ผลร่วงได้ค่ะ ข้อควรระวังของเกษตรกรคือ การปล่อยให้ติดผลดกมากจนเกินไป จะทำให้ผลเล็ก และยังทำให้ขนาดไม่สม่ำเสมออีกด้วยนะคะ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าส้มโอแย่งอาหารกันเองนั่นเองค่ะ การให้ปุ๋ยหรือการให้ธาตุอาหารแก่ต้นส้มตั้งแต่ระยะเริ่มผลิยอด จนถึงการเก็บเกี่ยว อย่างน้อยแค่ 3-4 ครั้งเท่านั้นก็พอค่ะ
นะคะแล้วการดูแลรักษายังไงนอกจากการฉีดยาแล้วค่ะ
ก็ตัดหญ้า ตึงกาใส่ปุ๋ย ฉีดน้ำให้มัน
ค่ะการใส่ปุ๋ยนี่ใส่บ่อยแค่ไหนอะคะ
ปีหนึ่งอย่างน้อยแล้ว2 ครั้ง
ปีหนึ่งอย่างน้อยสองครั้งค่ะการใส่ปุ๋ยแต่ละส่วนได้ยังไงใช้
ใส่
ปุ๋ยทั้งหมดเท่าไรได้อะคะ
ละท่วนปุ๋ยประมาณ ในท่วนของปลา6 ไร่ประมาณมากไปแล้วสัก20 สอบปุ๋ย
20ต่อปุ๋ยซึ่งแต่ละตอนเราจะใช้ ปุ๋ยประมาณถ้ากาเป็นกิโลหรือซึ่งไม่อะคะสักกิโลนึงอะค่ะ
ซึ่งค่ะ
อ๋อ
ปลาว่าตอนถ้าเป็นลูกมากๆมันก็ใส่มากต้อง
ต้องใช้
เลจำนวนพ้นกันว่า
ต้องเลย โอ้ค่ะต้องในจำนวนพ้น
ถ้าพ้นมากเราก็ต้องใส่ให้มัน
อืมอ๋อค่ะนี่ปะนวยแล้วลูกนี่อะไรอะคะนี่
อันนี้มันออกมาไม่พร้อมกับไม่ไปจุดมันบางๆเป็นจุดล่างกัน
อืม อ๋อค่ะนี่
ซึ่งมันพอดีซึ่ง
เราต้องเอาปิดโอกหรือยังไงอะคะ
ครับ มันเนี่ยปิดออกเพราะว่ามันน้อยกันซึ่งมันเป็นเพลีย
อืม เป็นเพีย
ไอ้แรกก็เรียกเพลียเก็ตเพลียอะไรมันจะนั่นที่ลูกกันซึ่งลูกไม่ช่วย
อืมค่ะ
เนี่ยเป็นจุดเนี่ยซึ่งตัดออก
เราต้องตัดออก
ค่ะ ถึงเปียถึงวายก็ต่อไปกันมันต้องออกไม่ได้
อืมค่ะ ว่าเมื่อกี้เดินมาทางสวนทางนู้นก็เห็นกำลังสงสัยอยู่เลยว่ามันทำไมต้องปิดลูก
ค่ะ
ตังอะพะนี
แล้วป้าน้อยปลูกส้มโอนี่กี่ไร่อะคะ
ปลูกทั้งหมด6 ไร่
แล้วในส่วนนี้มีกี่พันธุ์นะคะ ค่ะ
ค่ะช่องพัน
อ่า
ทับทิมมันต้นเล็กๆนั่นนะซึ่งปลูกนั่นทับทิมยังไม่ได้พูดปอบลืมปลูกเลยซึ่งไอ้นู่นพันธุ์ที่เป็นลูกอยู่แล้วมันตรงดี
อ๋อค่ะแล้วการปลูกแบบแตกต่างกันไหมคะ
ก็ใกล้กันไม่ค่อยแตกต่างเลยกันขุดลุ่มกันได้เหมือนกัน ให้ปุ๋ยยายน้ำก็ปุ๋ยยายเหมือนกัน
อืมค่ะแล้วถึงการปลูกนี่ปลูกยากไหมอะคะ
ไม่ปลูกยากกันไม่ยากแต่ได้คือว่า เรา พันเพื่อกันเด็กเนี่ยที่บ้านเรามันเป็นตีหลุมมันนะ
อืมค่ะ
ซึ่งก็ต้องขุดโรงขุดลุ่มใจปุ๋ยมักปุ๋ยได้ปลาตุ้มกันกันนั้นเนี่ยซึ่งก็หากิ่งพันธุ์เลยนะ
อ๋อค่ะ
เลือกกิ่งพันธุ์มาปลูก
ค่ะ ท่านพันมาจากไหน
อ๋อแล้วป้าน้อยเอาพันธุ์สองพันนี้มาจากไหนอะคะ
พัน กลางเล็กกันซื้อมาจากกลางนัวแสงวิมานก็ปลูกก่อนนั่นนะเป็นทับทิมเป็นของดีอะไรความจริง ก็แน่นอนบอกเขาทำมาหลายปีแล้วของแสงวิมานของตำบลของน้อยเนี่ย ซึ่งก็เอาสร้างกิ่งมาซื้อกลางเล็กกันซื้อก่อนนะซึ่งก็มาปลูก
ค่ะ
ซึ่ง
ราคาเขาได้มาให้พันต่อพัน
แล้วราคาพันธุ์แต่ละพันธุ์
ไม่เหมือนกันค่ะกิ่งพันธุ์กลางเล็กกันประมาณ30
ประมาณเท่าไหร่ได้ อ๋อไม่นะคะ
บาทต่อกิ่ง ซึ่ง ทับทิมมันจะตอนนี้ประมาณ100 100 บาทนะ
แล้วที่ส้มโอนี่ในส่วนเราเองค่ะมาตักชำเป็นของเราเองได้ไหมอะคะ
ได้ค่ะ
อ๋อเนี่ยค่ะชำ
ค่ะ
ขั้นตอนการทำมันเป็นยังไงอะคะป้าน้อย
ขั้นเด็ก เหลือกิ่งไงนะเหลือกิ่งที่กิ่งกระโดงกิ่งอะไร
อ๋อค่ะ
กิ่งถ้าเป็นกิ่งหลางๆปันเนียนถ้าเกิดว่าพอจำมาเร็วรากมันจะออกไปข้างเดียวข้างบนข้างหลังมันไม่ออกซึ่งเราทำกิ่งที่ว่าชี้ขึ้นบนแบบนี้
อืม อ๋อต้องดูกิ่งที่แบบสวยๆเลยไง
ซึ่ง ค่ะกิ่งช่วยกิ่งที่ว่ามันไม่เป็นลูกกันนะเพราะว่ามันอยู่กับมันแย่งอาหารตนจะปอบเราถึงกับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
จำไปปลูกได้ซึ่งตอนนี้ก็ปอกไอ้ขั้นอันนี้ก่อนเลยขั้นเป็นเว้นั่นซึ่งพอปอกเปลือกออกซึ่งก็
อื ม
ใส่นี่มาโห
ใช่จริง อืมค่ะ
ขนาดนี้ประมาณกี่เดือนได้คะ
อันนี้5 เดือนว่าลูก
แล้ว ช่วงระยะการเก็บเกี่ยวอะค่ะจะเป็นตกอยู่ในช่วงเดือนอะไรอะคะ
อันนี้ประมาณเดือนกันยาตอนเดือนกันยา
อ๋อค่ะของสวนแต่ละสวนแถวนี้เก็บโพรมกันไหมอะคะ
ไม่มันไม่พอเหมือนกันมันออกดอกออกลูกไม่พอมันจะเก็บไม่พอมัน
อืมค่ะ ซึ่งส่วนที่นี่ลูกส้มโอ ประมาณกี่เดือนแล้วคะในทั้งสวนเลยอะค่ะ
สังส่วนนี้ประมาณตก5 เดือนอย่างเดือนที่ 5
อืม 5 เดือน
ค่ะ
ประมาณเขาจะมาเก็บที่นี่ได้ผลผลิตประมาณเท่าไรได้คะเป็นตันหรือเป็นยังไง
นับเป็นลูกเป็น
เป็นลูก
หมื่นหมื่นลูกเลย
อ๋อตกประมาณกี่หมื่นได้คะต่อ
ค่ะ ก็
ครั้งหนึ่งอะค่ะ
มันเร็วแต่ข้างก้นก็ข้างก้นแต่นี่ก็ได้ประมาณหมื่นว่าซึ่งอันนี้ก็ตกประมาณ15,000 10,000
อืมค่ะแต่ถึงค่ะ ผลผลิตนี้จะส่ง เวลาเก็บแล้วส่งไปที่ไหนอะคะตลาดอะค่ะ
ตลาด แถวนครปฐมก็จะมารับ แบบว่าพอขายนะซึ่งขายติดต่อแม่ค้าเลย ซึ่งลูกหนึ่งกี่บาทก็ตกลงราคาซึ่งวัดจุดก่อนนั้นขายไป30
อืมค่ะ
บาทก็ตกลงซึ่งเขาตลาดจะมาเก็บมาทำอะไรเองหมด
อ๋อค่ะโดยที่เราไม่ต้องเก็บเองอ๋อค่ะ
เราไม่ต้องเก็บซึ่งก็คอยนับลูกตอนขึ้นรถกันนั้นนะ
อ๋อค่ะ
ขึ้นรถจุ้งนับลูก
ซึ่งเขาจะมีตลาดย่อยๆแถวนี้ไหมอะคะมี
มีกับตลาดปีกแถวปากทางเส้นวิมานบาบูแถวนั้นเนี่ยค่ะ
อ๋อแถวนั้น
สำหรับส้มโอพันธุ์ทับทิมสยาม เกษตรกรต้องใช้เวลาในการดูแลผลส้มโอ ตั้งแต่เริ่มออกผลจนสามารถเก็บเกี่ยวได้ ต้องใช้เวลานานถึง 8 เดือน กว่าจะได้ส้มโอที่สุก สีสวยน่ารับประทานอย่างที่เราได้ชิมและได้ชมกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณผลละ 150 ถึง 200 บาท แต่หากเป็นผลที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ หรือเท่าขนาดของลูกฟุตบอลก็จะมีราคาสูงถึงเกือบผลละ 400 บาท สร้างรายได้อย่างงดงามให้กับเกษตรกรในอำเภอปากพนัง ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่แร้นแค้น และยากจนที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ให้กลับมามีอาชีพเลี้ยงตนเองได้ ในที่นาร้างของตนเอง ที่ถูกพลิกฟื้นให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และไม่จนอีกต่อไปค่ะ ขณะที่อบต.คลองน้อย ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแหล่งปลูกส้มโอทับทิมสยามที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ มีนโยบายจะส่งเสริมให้เกษตรกร พัฒนาสายพันธุ์ส้มโอพันธุ์นี้ต่อไป รวมทั้งส่งเสริมการผลิตบรรจุภัณฑ์ที่จะใช้ในการหีบห่อส้มโอให้มีความสวยงาม เหมาะสมกับการได้รับการรับประกันคุณภาพ สินค้าโอท็อประดับ 5 ดาวของจังหวัดนครศรีธรรมราชต่อไปด้วย
ค่ะวันนี้พวกเราก็ได้ความรู้มากเลยนะคะขอบคุณป้าน้อยมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ